สวัสดีค่ะดีมทิติพรขันตะค่ะจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรีกาญจนบุรีค่ะวันนี้นะคะดีมจะมารีวิวที่ดินแปลงสวยเลยค่ะวิวภูเขานะคะเนื้อที่ 13 ไร่ 50 ตารางวาค่ะตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะราคาขายเพียงไร่ละ 200,000 บาทนะคะด่วนเลยค่ะใครที่กำลังมองหาที่ดินติดชายภูเขาวิวสวยๆแบบนี้อยู่นะคะในที่ดินค่ะเนื้อที่ 13 ไร่ 50 ตารางวาค่ะมีบ่อน้ำ1บ่อค่ะขนาดบ่อน้ำประมาณ1งานนะคะ น้ำในบ่อนะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะบ่อน้ำไม่ได้ลึกเลยนะคะก็ประมาณสักเข่าของดีมเองค่ะใครที่อยากได้บ่อน้ำลึกๆนะคะก็มาขุดเพิ่มเติมได้เลยค่ะที่ดินนะคะหลักเขตครบทุกจุดเลยค่ะเพิ่งสอบเขตไปนี่เองนะคะ ตรงนี้ค่ะคือหลักเขตของที่ดินนะคะที่ดินเป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะที่ดินวิวภูเขาเลยนะคะในพื้นที่ทั้งหมด 13 ไร่ 50 ตารางวาก็ปลูกต้นยูคาไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะตรงนี้คือทิศของที่ดินค่ะ อยู่ทางทิศไหนก็ดูได้จากทิศที่ดิน ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะส่วนตรงนี้คือผังของที่ดินแปลง 13 ไร่ 50 ตารางวาค่ะวิวด้านหน้าของดีมนะคะก็คือวิวเขาชะงุ้มค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินบรรยากาศวิวเขานะคะเหมาะที่จะเป็นรีสอร์ทบ้านพักต่างอากาศนะคะหรือว่าจะซื้อเก็บนะคะที่ดินราคาไม่แพงเลยค่ะก็ยิ่งเป็นโฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนด้วยนะคะลองนัดชมได้เลยค่ะต้องการขายด่วนเลยนะคะกับที่ดินแปลงนี้ที่ดินเราเสมอถนนเลยค่ะติดถนนสาธารณะถึง2ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวดีมพา เดินชมบ่อน้ำค่ะ ตรงนี้ค่ะคือบ่อน้ำในที่ดินนะคะ ที่ดินแจ้งไว้ว่าบ่อน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ค่ะ ถ้าอยากได้บ่อน้ำลึกๆ เพื่อจะเก็บน้ำไว้ใช้ปลูกต้นไม้ทำการเกษตรหรือว่าเลี้ยงปลาแนะนำให้ขุดเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบบ่อน้ำนะคะ ถมอีกนิดเดียวค่ะ ก็ที่ก็เสมอถนนเลยค่ะ บริเวณรอบๆนี่บรรยากาศดีนะคะ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานนะคะ เหมาะที่จะเป็นรีสอร์ทมากๆเลย วิวภูเขานี่สวยเลยค่ะ วิวภูเขาตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็น ที่ดินเราก็เป็นที่ราบนะคะ สังเกตต้นไม้ค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ตรงนี้คือดินในที่ดินนะคะ ก็ ดินลักษณะประมาณนี้ค่ะ ปลูกต้นไม้ได้นะคะ เช่นพวกไม้เศรษฐกิจ พวกพยุงอะไรพวกนี้ค่ะ ปลูกได้หมดเลยกับที่ดิน ส่วน ในที่ดินเราก็ปลูกต้นยูคานะคะ ไว้เต็มพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าเราก็เป็นถนนหินคลุกสาธารณะนะคะ ถนนมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรค่ะ รถสวนกันได้สบายเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ เห็นบ้านตรงนั้นไหมคะ อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านของเราอยู่ค่ะ ไม่เปี่ยว ห่างจากถนนสายหลักนะคะ เพียง 300 กว่าเมตรเท่านั้นค่ะ หน้ากว้างตรงนี้อยู่ที่ 230 เมตรนะคะ ตรงที่ติดถนนที่ดิมยืนอยู่ค่ะ ตรงนี้นะคะ วิวภูเขาสวยมากเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดิน ภูเขาติดชายเขาบรรยากาศดีๆแบบนี้อยู่นะคะ ใกล้ตลาดร้านค้าร้านอาหารสถานีอนามัยนะคะ มายังที่ดินเพียง 1 กิโลเมตรนิดๆเท่านั้นค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลยค่ะ ส่วนตรงด้านหน้านะคะ ที่หัวของที่ดินค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่ดินชี้ติดถนนสาธารณะกว้างอยู่ที่ 105 เมตรนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดนส4จพร้อมโอนเลยค่ะ ต้องการขายด่วนมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ บริเวณรอบๆค่ะ ที่ดินเราไม่มีบ่อนะคะ เป็นที่ราบเลยค่ะ ตรงที่มีบ่อก็เฉพาะตรงบ่อน้ำ ที่ดีมพาเดินไปดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ห่างจากกรุงเทพนะคะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่มายังที่ดินเราเพียงประมาณสัก 80 กิโลเมตรนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากตัวเมืองราชบุรีนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 กิโลค่ะ ห่างจากตัวอำเภอเมืองโพธารามนะคะ อยู่ที่ 25 กิโลเมตรค่ะ ดีมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดิน 13 ไร่ 50 ตารางวา ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายเพียงไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต้องการขายด่วนๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคือด้านหัวของที่ดินค่ะ ที่ดินแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้ติดถนนสาธารณะกว้าง 105 เมตรนะคะ หลักเขตครบทุกจุดเลยค่ะ เพิ่งรังวัดไปแล้วก็ปักเสาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือหลักเขตของที่ดินค่ะ หน้ากว้างด้วยนะคะ ถนน กว้างด้วยกันที่ 8 เมตรได้ค่ะ รถสวนกันได้สบายเลย วิวเขาชัดๆเลยค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ จากถนนตรงนี้นะคะ มี2เส้นทางที่เข้าออกถนนมายังที่ดินของเราได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือหัวของที่ดินนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะ หน้าที่ดินจะต่ำกว่าถนนนิดหนึ่งนะคะ ประมาณสัก ประมาณ 1 เมตรหรือ 2 เมตรเลยค่ะ ตรงหัวของที่ดินนะคะ ส่วนตรงอื่นก็คือเสมอที่ดินหมดเลยค่ะ นี่คือผังของที่ดินนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่านัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะค่ะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ ดีมแนะนำให้รีบเข้ามาชมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ดีมจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ